เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะครับนะวันนี้ก็กลับมาอยู่ดีกว่าในเกม Lake เกมส่งจดหมายส่งพัสดุของเราอีกเช่นเคย โอเคในตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวนะ วันนี้วันที่ 9 ใช่ไหมก็ คุยกับ โรเบิร์ต ในป่าใช่ป่ะมาดูอ่านยากไม่รู้เหมือนกันโอเค แต่ว่าจากที่เราดูเนี่ย บอกเลยว่าเยอะมาก เยอะโคตรๆเลย ผมว่าจะแบบไปส่งตรงที่อื่นก่อนน่าจะ ดีกว่ามั้ง ไม่ดีเราก็อยู่แถวๆนี้แล้วเราก็แบบ ทำให้เสร็จเลยก็ได้มั้งโอเค งั้น เราไปตรงข้างหลังก่อนก็ได้ ป่ะ ขึ้นรถไปทำงาน
Good morning, P.O.
อรุณสวัสดิ์
P.O.
เมือง
positive or pet
Providence Oak
Will it be a P or a double P?
นี่จะเป็น P หรือ P 2 ตัวเนี่ย
Walter Morgan has the answer.
วอเตอร์มอร์แกนมีคำตอบ
Every now and then I spend some time in Providence Oaks,
ฉันใช้เวลาที่นี่มาสักพักแล้ว
and I'm always happy to see this beautiful and orderly village and its well-mannered inhabitants.
ฉันมีความสุขอยู่ที่นี่ในเมืองที่แสนสวยงามหมู่บ้านที่แสนธรรมดา ผู้คนมีมารยาทและปกติ
Did someone just call me well-mannered? <laughs> I'll take it.
โอ้ขอบ ก็ ดีเลยนะเนี่ย
Let's see if the weather will behave today. A bit of sun to start the day, but
วันนี้จะ มีแสงแดดนิดหน่อย
mostly overcast heading into the evening.
โอเค ก็มาถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆก็ใช่ไหม โอเค 106 ส่ง1ที่ เรียบร้อย โอเค เอาเดี๋ยวนะเอาผมว่าจะไปข้างหลังตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราวน นิดโอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ขึ้นรถสักที เดี๋ยวนะลองเลี้ยวก่อน ต้องสังเกตตรงก่อนเดี๋ยวนะอึ๊บ โอเคเราวนพอวนปุ๊บจะเจอทางสองทางให้หักซ้าย แล้วก็หักซ้ายทีหนึ่งแล้วก็ค่อยหักขวาโอเค ไป เราถึงทางแยก ก็มีสิ่งที่จดหมายตรงหัวมุมเนาะตรงฝั่งซ้าย ฮึบ เอ้ยซ้ายหรือขวาเนี่ยขวาใช่ปะ หลังนี้เนาะเฮ้ย เห็นไหมคุณผู้ชมเมื่อกี้ ผมว่าผีแน่เลย ผมว่าผีแน่ๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวดูอีกรอบก็ได้ขวาใช่ปะ หลังนี้เนาะ ไม่อยากเชื่อเลย ผีจริงๆบ้านะ ช่างมันเถอะจดหมายแล้วก็รีบไปดีกว่า ผีแถวนี้ดุหรือเปล่าไม่รู้ ขึ้นรถ โอเค ตรงไป หักซ้ายแล้วค่อยหักขวาเนาะ โอเค ไม่มีรถผ่านเนาะอึ๊บโอ้โหไม่มีรถผ่านซะด้วย โอเค แล้วก็หักขวาตรงแยกหน้า ฮึบ ขึ้นฟุตบาทได้หน่อยไม่เป็นไร บ้านเดิมไม่ได้หลังสุดท้ายเนี่ย เอ๊ะหรือตรงนี้ โอเคน่าจะหลังนี้ ถนนเฮรอนเซอร์เคิล209 209นี่ไง โอ้ยเลยเลยเลย เฮ้ยเลื่อยปะเนี่ย อันนี้เนี่ย Heron Circle โอเค มา เร็วเร็วเร็ว เราต้องทำเวลานิดนึง เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เพราะ part นี้ส่งของเยอะมาก บอกเลย มีคนมาไหมเอ่ย
Nope. No answer.
โอเค ไม่มีใครตอบ งั้นก็วาง โอเค พอขึ้นรถ เราก็ต้องถอยหลังปุ๊บ สมมติถ้าเราวนมาอย่างนี้ปุ๊บ เราต้องหักขวาอีกทีหนึ่ง หักขวาแล้วก็วนนี่เลยปุ๊บ โอเค เราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็ต้องทำตามแผนแค่นั้นเอง ขอร้องแล้วเมดิต วิ่งหน่อยเถอะ นิดหน่อยเองเมดิตนะขอร้อง มันช้าไง มีแต่รถอะไรที่พอเร็วอยู่บ้าง โอเค เดี๋ยวนะขอแผนอีกทีหนึ่ง โอเค เราหักขวาหน้าแล้วก็ตรงยาวแล้วก็หักขวาโอเค เฮ้ยเพลงมันดูฟังสบายจังเลย เออเพลงใหม่มั้ง เอ้ยที่ไหนเนี่ย ร้านไหน Main Street เฮ้ยแองจี้นี่ว่า เราอาจจะไปคุยก็ได้นะ นี่ไง Main Street ใช่ไหม เออน่าใช่แหละ เดี๋ยวนะ ตรงนี้โอเค เอาสองร้านเหมือนเดิม แองจี้ ขอคุยหน่อย เป็นไงบ้าง เรื่องของเราเอายังไงอะ
Oh,
เรื่องของเรา เอ้ยว่าไง
hey you.
Hi.
กอดกันแล้วอะ
So I'm guessing you want to rent a movie, huh?
เธอคงอยากจะเช่าหนังใช่ไหมล่ะหรือ ไง
We've got a great selection.
เราเลือกกันได้นะ มีโรแมนติกบ้างไหม
Oh, really?
เฮ้ยจริงเหรอ
Got anything romantic?
มีอะไรที่แบบโรแมนติกไหมอะ
Sure do.
แน่นอน
Or, wait,
เออเดี๋ยว รอก่อนนะ
you do mean movies, right?
เธอไม่ถึงหนังใช่ไหมเนี่ย
So, what's on your mind, babe?
แล้วมีอะไรแบบคิดที่คิดเอาไว้ไหมที่รัก เออ ไม่เอานะ เออ ฉันก็ชอบเธอแต่คิดว่าเราควรเป็นเพื่อน ใครบ้าจะไปตอบข้อนี้ ฉันคิดว่าฉันเริ่มจะชอบเธอแล้ว ฉันไม่มั่นใจว่าอะไรทำให้เราเป็นเรา
I think I'm starting to like you.
ฉันคิดว่า ฉันเริ่มจะชอบเธอแล้วนะ
A lot.
มากๆเลย
And I'd like to ask you to be a little less awesome.
ฉันก็อยากจะขอแบบ เธ
<laughs> It's distracting me.
อนิดหน่อยอ่ะ มันก็รบกวนใจฉันอยู่อ่ะ
No can do, Miss Weiss.
ฉันทำให้ได้แล้วนะคุณไวส์
Being awesome is my thing. Would you ask Rocky to stop boxing?
เดี๋ยวจะให้ล็อกกี้เลิกต่อยมวยนะ
Touche.
ไง
So anyway, what's on your mind?
เออ แล้ว มีอะไรในทริปที่เธอคิดเอาไว้บ้างไหมอ่ะ เออ Taking stock of the store of your life or the moment of quiet contemplation you look a little distract โอ้โห จะแปลยังไงดีเนี่ย เออ เรื่องคำศัพท์ไม่ชัวร์ไม่ได้ ผมว่า ผมต้องขอเวลา สักครู่เพื่อดูว่าคำศัพท์มันแปลว่าอะไรกันบ้าง จะได้ พอเข้าใจไปด้วยกัน พอได้ ดูไปด้วยกัน เดี๋ยวตัดสักครู่ก็ได้โอเคไป โอเค คุณผู้ชมผมว่าน่าจะพอคร่าวๆได้แหละ คือตรงช้อยแรกคือเขาหมายถึงว่า คือเหมือนต้องใช้เวลาแบบ ครุ่นคิดหน่อยไหมหรืออะไรยังไงเธอดูแบบฟุ้งซ่านเกินไปหน่อย การที่เป็นหุ้นส่วนของเจ้าของร้าน คนก่อนอะไรเงี้ยหรือช่วยชีวิตของเธออะไรเงี้ย เพราะว่าเหมือนแองจี้เขาก็ไม่ได้ทำงานที่ร้านนี้แต่แรกอะเนาะเหมือน เขามาดูแลอีกทีหนึ่งใช่ปะประมาณนั้นนะน่าจะประมาณนั้นเนาะ
Taking stock of the store or of your life?
Yeah,
ก็คงใช่อะ
I just...
ก็แค่
You ever get the feeling you're not where you need to be?
เธอเคยรู้สึก ไหมแบบเหมือนเธออยู่ไม่ถูกที่เลยอะใช่ไหม
Yeah, I know that feeling.
ใช่ฉันก็คงเข้าใจความรู้สึกแบบนั้น น่ะ
I know it all too well.
ฉันว่าฉันรู้ดีเลยอะ
It's just that
มันเป็นแบบ
this whole Flick Shack adventure,
เหมือนการผจญภัยแบบที่ร้าน นี้อะ
I think it was the right idea at the wrong time.
ฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ ดีแต่แบบ จะผิดเวลาไปหน่อยอะ ผิดที่ไหมนะ ธุรกิจมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย
Wow, is business that bad?
โอ้ แสดงว่าธุรกิจไม่ดีใช่ไหม อะ
And here I was hoping our movie box project would turn things around.
ฉันก็หวังว่าโปรเจกต์ส่งหนังนี่อาจจะเป็นความคิดที่ดี
<laughs> It almost did.
นะ
Don't think that it didn't help.
มันก็เกือบไปได้ดีแล้วอะแต่มันไม่ช่วยเท่าไหร่เลย
That's what I mean with the wrong time.
แต่ฉันแหละที่จะบอกไปอะผิดเวลาไปหน่อย
I'm sure video will be huge. But it isn't. Not yet.
แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่อะ
Not here, anyway.
ตอนนี้ยังไม่ใช่
So you're leaving?
เธอจะไปเหรอ
Yeah. Yes, I am.
ใช่ก็ คงต้องไปแหละ
Wow. I didn't realize until just now that I'd already made my mind up, but I guess I have.
ฉันไม่ได้คิดเลยอะตอนนี้อะ เหมือนฉัน วางแผนเอาไว้แล้วอะ
I'm leaving.
แต่ก็นะ ฉันคงต้องไปจากที่ นี่จริงๆอะ
Gosh, it feels so liberating to say.
พูดยากเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ย
<sighs> You're welcome.
ก็นะ
How about you?
แล้วเธอล่ะ
Have you made your mind up yet?
เธอได้คิดหรือวางแผนไว้บ้างหรือยัง อะ
About your future, I mean?
อนาคตของเธอ ใช่ฉันว่าฉันก็คิดเอาไว้แล้วนะ
Yeah, I think I have.
Well, whatever it is,
เอาเถอะไม่ว่ามันคืออะไรก็ตามอะ
hold that thought.
ยึดถือความคิดนั้นไว้นะ
I want to give it my full attention when you do decide. And right now, I really have to start organizing the grand closing of the Flick Shack.
ฉันอยากให้เธอคิด เอาไว้ตอนนี้เธอตัดสินใจ จริงๆมัน จะฉันต้องจัดการเรื่องหนังอะไรก่อนอะ
We hardly knew ye.
I hear ya. I'll swing by later.
เดี๋ยวไว้เจอกันนะ อากอดอีกสักทีหนึ่ง โอเค เหมือนธุรกิจเรื่องหนังของที่นี่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะ เหมือนเมืองที่นี่เขายังไม่ได้อะไรแบบเกี่ยวกับหนังอะไรขนาดนั้นน่ะ แองจี้อาจจะต้องไปแต่เราไม่รู้นะเราต้องไปกับแองจี้หรือเปล่าหรือเราจะให้เขาอยู่ที่นี่กับเราต่อ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่หวังว่าเราคงจะอยู่ด้วยกันนะในอนาคต ว่าเราต้องสร้างทางเลือกที่ดี ให้ได้ บ้านหลังไหนอะ หลังนี้ปะ ใช่ไหม หรือไงอะ หรือหลังข้างหน้า น่าจะนี้ โอเคปะลง บ้านเลขที่405นะผมลองอยู่ตรงนี้นะ กดส่งจดหมายดู เฮ้ย บ้าน่ะ ส่งจดหมายทางข้างหลังกล่องได้ด้วยเจ๋ง สุดยอดว่ะ ส่งโคตรเก่งเลยว่ะ นับถือ นับถือ โอ้ขอแบบอยากเป็นศิษย์เลยอะส่งจดหมายยังไงส่งจากข้างหลังได้ด้วยอะ ส่งข้างหลังอะแต่เปิดกล่องเปิดฝาข้างหน้า เกิน หลังนี้ปะโอเค103 East เส้นที่4ใช่ไหม ป่ะ มีไหม103อะ นี่ไง103อันนี้กล่องเล็กนะเนี่ย โอเค ไม่ว่าคืออะไรเราต้องส่งให้ถึงที่ อยู่ไหมเอ่ย
All right, I'll leave it on the doorstep.
โอเค ฉันทิ้งไว้ข้างหน้าก็ได้ เหมือนไม่อยู่มั้ง โอเคไป เราก็ต้องไปส่งจดหมายส่งที่เหลือต่อ ตามทางของเรา โอเค หักเลี้ยวตรงมุมข้างหน้า บ้านซ้ายหรือขวานะ น่าจะขวา อันนี้ปะ406เหรอ ตัวเลข406ใช่ไหม406ผมดูอีกที คราวนี้มีรั้วกั้นด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวนะเดินเยื้องๆหน่อย โอ้บังคับเดินนี่หว่า ขี้โกง เมื่อกี้ยืนข้างหลังยังส่งได้เลย เกิน อ่ะขึ้นรถ เดี๋ยวนะ โอเค แล้วก็ตรงไปหักขวา แล้วก็ตรงยาว โอเค เอ้ย ใจเย็นใจเย็น ขึ้นบนถนนดีๆซะ เราขับบนฟุตบาทไม่ได้ ไม่ดี โอเค เอ้ย โอเคอยู่ เพลงสบายๆ ขับรถท่ามกลางแสงแดด น่าจะอบอุ่น ทีเดียวเชียว อันนี้ทางตันมั้งโอเค มีซ้ายกับขวา งั้นเราจดหมายบ้านนี้ก่อนแล้วกัน ไหน เลขที่300เนาะ ส่งเลย
Here's your mail.
โอเค นี่ถนน300แจ็คสันเนาะ โอเค300 300 300มา อันนี้301นั่นน่าจะใช่แหละ
Oh, that's heavier than I thought.
โอ้ย นี่มันหนักกว่าที่คิดไว้นะเนี่ย ไปงั้นก็รีบส่งเลย ฮึบฮึบ โอเค มา น่าจะหมดแต่แรกนี้แหละ เฮ้ย กดยังไง กดไม่โดนด้วยนะ
All right, I'll leave it on the doorstep.
โอเค ทิ้งไว้ข้างหน้าก็ได้ โอเค เราก็เคลียร์หมดในส่วนตรงในหมู่บ้านหลักแล้ว ต่อไปก็จะมีส่งที่ร้านโม งั้นเราใช้ fast travel ไปตรงนี้แล้วก็ขับไปตรงนี้กัน ไป ที่ร้านโมเขาสั่งอะไรกันนะ สั่งเครื่องครัวใหม่เหรอ หรือยังไงเนี่ย <laughs> เห็นครัวมันเละเทะแต่ตอนกันก่อนแล้ว แม่ ไป เราต้องไปส่งของ โอ้โหทางโค้ง เห็นภูเขาข้างหน้า สวยเหลือเกินวิวแบบนี้ เอ๊ะมันทางเข้ากันตรงนี้ใช่ไหม ฮึบเลี้ยวดีๆโอ้โหเฉียวป้าย โอเค จอดนี่แหละเตรียมออก500เนาะโอเค500 500โห อะไรเนี่ยกล่องเบลเลอร์เลย เฮ้ยแขนทะลุพัสดุได้ด้วย บ้าน่ะแขนทะลุพัสดุได้ด้วยเจ๋งจัง เฮ้ยนิ้วก็ทะลุ แขนก็ทะลุ โหแล้วงี้ของไม่พังเหรอเนี่ย ของทะลุ เฮ้ย อ๋อโอเค ยังเดินติดอยู่ โอ้โห โอเคอย่างนี้สมจริงบ้าง
Hi, Kay.
ว่าไง เคมีของมาให้อ่ะ
Package for you.
เดี๋ยวนะ จริงๆของนี้มันควรส่งถึงเคเหรอไม่ใช่ ที่ร้านนี่เหรอ ฉันจะเอาให้เธอเนี่ย
I thought I might as well give it to you now instead of
ฉันคิดว่าฉันอาจจะเอาให้ เธอตอนนี้ดีกว่าแทนที่แบบจะรอเธอกลับบ้านนะ
waiting till you're home.
Oh, thanks.
อ๋อขอบใจ
That's super amazing.
เจ๋งเลย นะขอบคุณนะ
Thank you.
What is it?
มันคืออะไร อ่ะ
Oh my God. <laughs> I'm so excited about this.
โอ้ย ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
I see. This is a guessing game.
อ๋อเป็นเกมใช่ไหมเนี่ย หรือไงให้เกมเดาใช่ไหมล่ะหรือไง
All right. Is it a
เป็นจรวดใหม่เป็นกล่องตุ๊กตา เป็น เกมอะไรของ E.T. นี่เหรอ จรวดปะ
new rocket?
จรวดใหม่เหรอ
No, but that would totally make Grace's day, though.
ไม่แต่มันทำให้ เกรซมีความสุขแน่นอน
I should be able to craft something like that out of the cardboard packaging.
เขา คงจะสร้างอะไรบางอย่างได้ด้วย ของในนี้อ่ะ
Good idea.
Okay.
มันทำให้ฉันเครียดแล้วนะเครียดแบบเครียดเลยอะเปิดเธอหน้า เธอไม่ต้องบอกฉันหรอกถ้าไม่ผิดกฎหมาย
The suspense is killing me. Open it!
เฮ้ยฉันอยากรู้เนี่ยโอเคเธอพร้อมไหม
Okay, you ready? It's actually a Yamaha DX7 synthesizer!
มันคือ Yamaha DX7 อ๋อเครื่องเล่นอ๋อเปีย โน
Oh man, I am super stoked this arrived so soon.
ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะก่อนที่มันจะ
I got this amazing deal on it through the classifieds.
มา
This old guy was selling it.
มีคนขายมันเนี่ย
Apparently he had never really used it. I mean, what?
เหมือนเขาไม่ เคยใช้มันเลยอ่ะ
How? Can you imagine owning something like this and not using it every moment you get?
เธอ รู้เลยไหมแบบการเป็นเจ้าของอะไร สักอย่างที่มัน หายากมากอ่ะ
I mean, this synth is used everywhere these days. So I was like, yes, this is mine.
แต่ฉันก็ซื้อมาเนี่ย
<laughs> Sorry, I can get carried away about this kind of stuff.
โทษที ฉันตื่นเต้นมาก เลยกับอะไรแบบนี้ อ๋อ เขาตื่นเต้นที่จะคือมันมีเหมือนมีคนซื้อเป็นเจ้าของไว้อยู่แต่เหมือนเขาไม่ได้ใช้เลยเคก็เลยแบบไปซื้อมาอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อโอเค
No kidding.
ดูแล้วว่าไม่ได้ หยอกเล่นเอาตามตรงนะ
To be honest, you lost me around the time you opened the box.
นี่เธอทำให้ฉันตาม ไม่ทันเลยเนี่ ย
But if it works like a computer, sign me up.
ถ้าเป็นเหมือน
Computers, eh?
คอมพิวเตอร์ก็บอกเลยนะ
Oh, wait, are you a programmer? Because if you are, you should totally check out the Ensoniq Mirage.
เธอคือโปรแกรมเมอร์ เนี่ย โห
<laughs> Stop, you're doing it again.
เฮ้ย เอาหน้านี่เธอจะยุฉันอีกแล้วเนี่ย
Oh man, you're right. Listen, Em, I totally owe you for lugging this around for me.
คือฉันติดหนี้ เธอจริงๆที่เอาของนี้มาให้ ฉันอ่ะ
Now, what'll you have? It's on the house.
เธอมีที่บ้านบ้างไหมเนี่ยมีพายอ่ะหมายถึงแบบบลูเบอร์รี่พายเนาะ
Pie. I mean,
พายก็ นะ
I'd love some blueberry pie if you have it.
ฉันอยากได้บลูเบอร์รี่พายหน่อยนะถ้าเธอ มี
Oh, I just sold the last slice.
อ๋อฉันเพิ่งขายชิ้นสุดท้ายไปอ่ะ
We're clean out. Anything else?
เราจัดการเรียบร้อยไปแล้ว โอเค
Nah, I'm good.
โอเคก็ไม่เป็นไรแล้วกัน
IOU it is. Apparently, I have some baking to get started on now.
IOU เหรอเคยเนี่ย
But good to see you, and thanks again.
ฉัน ไอเนี่ย
No problem.
ดีใจที่เจอนะก็ ขอบคุณด้วย
Have fun with your synthesizer.
แล้วขอให้มีความสุขกับ
Yes, thanks.
แบบเปียโนอ่ะมันคือ synth มัน เหมือนอุปกรณ์เปียโนเล่นเพลงกับเล่นพวก synth กับดนตรีหลายๆหลายๆอย่างอ่ะ ก็ประมาณนั้น โอเค งั้นเราก็จะมาที่ นี่ก่อนแล้วกัน ไปส่งที่113 Braven Way เราจะ fast travel ไปที่โรงแรมเนาะ จะใกล้ๆหน่อย ไปยังไงนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอเคเราจะเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บ เลี้ยวซ้ายไป เราจะเจอกับทางที่มันต้องเลี้ยวเนาะ ไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นทางแบบถนนแบบป่าๆหน่อยเนาะ โอเค น่าจะไกลนิดนึงนะเนี่ย ป่ะเราก็ค่อยๆไปก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมอยากถ่ายภาพว่ะ เราควรมีสักที่หนึ่งอะสถานที่อะ โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันไม่ใช่แบบนี้อะเอามุมไหนดี เดี๋ยวนะ ถ้ามุมนี้ล่ะ เอ้ยอย่างนี้มันจะไม่เห็นมุม เดี๋ยวนะผมขอลองเดินเข้าไปก่อน อยากได้มุมที่มันเป็นแบบเห็นวิวข้างนอกมันจะได้ปะ เราไม่เคยถ่ายภาพที่นี่เลย ต้องไปไกลๆสักหน่อยหนึ่ง แล้วผมไม่ขับรถมาอีกทีเนี่ย เอ้ยผมเริ่มเห็นมุมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ อะไรอะ What เต่าลอยได้ คืออะไร <laughs> ช่างมันเถอะ ประมาณสักเดี๋ยวนะรถบัง สักประมาณตรงนี้ได้ไหม1 2สวย ต้องแบบนี้สิ โอเคป่ะ ไปขึ้นรถดีกว่าเรา ค่อนข้างเสียเวลาไปพอสมควรเลยเพราะการเดินตรงนี้มัน ค่อนข้างยาวนานไม่กี่วิแต่ก็นาน ก็นานอยู่ดี ช่างมันเถอะป่ะ ขึ้นรถกันดีกว่า ฮึบ ทางน่าจะห่างไปหน่อยนะเนี่ย ป่ะเราค่อยๆไปก็ได้เราไม่ต้องรีบเท่าไหร่ก็ได้จะรีบไปไหนอะแหม่ ขับดีขับดี เอาให้ตรงถนนหน่อย โอเคมันทางอยู่ข้างหน้าแล้ว อีกไม่ใกล้ไม่ไกล มีรถผ่านมาบ้างอยู่รำไรนะ เห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เอ๊ะ ถึงยังเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวตรงข้างหน้านี้เนาะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทางนี้มันเคี้ยวคนเคี้ยวเยอะ เราเดี๋ยวนั้นเราจะเห็นทางแยก ซ้ายขวาเรามาซ้าย เห็นทางแยกขวาไอ้นะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็ขวา ขวาซ้ายขวาขวาขวาเนอะโอเค แล้วก็ ไล่ๆไปตามนี้ก่อนก็ได้ โอเค เรามี minimap ให้ดูอยู่แล้วล่ะเออไม่ต้องห่วงกันหรอกนะ นี่ไงแหมแหม ไอตอน minimap ก็ซูมออกให้ตลอด ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Magic Magic is a magic บ้านะคุณผู้ชมผมเอียงหน้าไปดู minimap อะ แล้วจุดรถมันก็คว่ำเลยอะแล้วทันใดนั้นอะมันก็พลิกกลับมาได้อะ โคตรเจ๋งอะ It's a magic It's a magic เฉยเลยว่ะโอเคเลี้ยวนี่เนาะ เฮ้ยเลี้ยวสิโอ้โหใครบังคับไม่ให้เลี้ยวเลย ให้ความร่วมมือกันหน่อยสิปะโถเอ้ย โหนี่ก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหลึกจัดเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมีคนอยู่จริงเหรอ
Wait, where's the package?
เดี๋ยวนะแล้วสินค้าอยู่ไหนอยู่นี่ไง แต่มันเป็นดีไซน์เหมือนเลื่อยเลยอะใช่ไหม ไม่แต่ตรงนี้มีใครมีคนอยู่จริงๆเหรอ ใครสั่งของให้มาส่งที่นี่เนี่ย เอานี่ประตูไหนเนี่ย
All right, I'll leave it on the doorstep.
โอเคที่ไว้ข้างหน้าก็ได้ วางไว้ไงเขาจะเจอไหมหน้าวางไว้โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย โอเคงั้นเราเดี๋ยว fast travel ตรงนี้แล้วก็ ไปส่ง ไม่ใช่ไปส่งเดี๋ยวเหมือนไปคุยกับเขาเนาะ โอเค คุณโรเบิร์ตเนาะถ้าจำชื่อไม่ผิด ผมชอบลืมชื่อตัวละครผู้ชายผมแบบไม่อยากจำอะไร เออแต่ตัวละครผู้หญิงที่จำได้หมดเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค เข้าดีเข้าดีเข้าดีดี เออพอโอเคอยู่ แล้วก็ไปทางขวาเนาะ รู้สึกมันลึกกว่าเดิมนี่ทีเนี้ย โอเค ทางนี้เราเคยมาแล้วเนาะเราเลยพอดูเส้นทางบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โห โอ้โห อันตรายนะอย่างนั้นนะดูอันตรายนะ เราขับไปใกล้ๆดีกว่าเฮ้ย เฮ้ย บ้าน่ะ ต้นไม้ทะลุได้เจ๋ง <laughs> เราภาพมันก็อย่างนี้นะ
Hey, Meredith, I'm up here.
เอาไง ไม่ดิ พออยู่บนนี้เองอะ
Hey, Robert!
เอาว่าไงโรเบิร์ต
Wow, that's really high.
เฮ้ยมันสูงนั่นน่ะ
What? I can't hear you.
อะไร นะไม่ได้ยินเลยอะ <laughs> เดี๋ยวนะคนปีนไปหาตลกปะเนี่ย
Maybe you should come down.
เฮ้ยนายลงมา ก่อนดิ
Sorry, I can't hear you.
เดี๋ยวฉันไม่ได้ยิน เธอเลยอ่ะ
Maybe I should come down first.
เออฉันควรจะลงมาก่อนเลยมั้ง เฮ้ยรถสีขาวนะอย่าเหยียบนะเดี๋ยวเปื้อนขี้เกียจล้าง ลงช้าๆเออดีแล้วใช่ไหม
Can you hear me now? Hi, Meredith.
ว่าไงไม่ดี
Loud and clear.
เสียงดังชัดเจนโอ
Over.
เค
Thanks for coming out here.
ขอบคุณ ที่มานะ
This arborist job came up suddenly.
มีคนจ้างฉันให้ทำงานตัดไม้เรื่องนี้แหละ
Yikes. I'm glad there's people like you for that.
It's great up there. I used to climb a lot.
เฮ้ย บอดี้ดีจะตายแบบปีน ต้นไม้มาตัดไม้อะไรเงี้ย
Still do, actually. But now I get paid for it, too.
เฮ้ยแต่ เงินก็ดีอยู่ นะ
Anyways, I figured it would also be good for you to see where the apartments are planned.
ก็จะดีเหมือนที่เราจะหาเดี๋ยวนะพูดเรื่องอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม
Ah, okay.
โอเค
So,
แล้ว
what now?
ไงต่อล่ะ
Well, I want you to listen to my wild card plan.
อยากให้เธอลองฟังแผนหน่อย
Tell me all about it.
มาบอกมาสิ
I've scheduled a recording session at a professional sound studio.
ผมวางแผนเรื่อง การบันทึกอะไรเนี่ยบันทึกเสียงที่สตูดิโอใช่ไหมเนี่ย
Right.
โอเค แล้วยังไงต่อ
And then?
Well, we'll start jamming.
เราจะเริ่มแจม สัญญาณ
Some music producer accidentally drives by,
เราจะเล่นเพลงมาเพื่อ
offers us a contract on the spot.
อะไรเนี่ย
Next stop, rich and famous.
รวยและโด่งดัง เดี๋ยวนะ
I got a feeling you're not being serious right now.
ฉันมีความรู้สึกว่าเหมือน นายไม่ได้จริงจังเลยเนี่ย
Yeah, you got me there. It'll actually be a radio message to get the people in Providence Oaks involved.
เธอเข้าใจฉันแล้วล่ะ มันเป็นการส่งข้อความ ผ่านสถานีวิทยุนี่แหละ
This afternoon at Jack Reynolds' bar.
ที่โรงหนังของแจ็คเร
A professional sound studio, huh?
โน โอ้โหเราไม่อยากช่วยกันเลย
I'm sorry, but I already made other plans.
ขอโทษ ทีนะฉันมีแผนอื่นแล้ว
Bummer. Oh well, I guess I'll manage.
โอเคโอเค เดี๋ยวฉันจัดการเองก็ได้
I gotta get back up in that tree.
เดี๋ยวผมต้องกลับไปจัดการ ต้นไม้ละ
Bye, Meredith.
บานาเบเดต
Bye.
โอเค
Be careful up there.
ระวังด้วยนะ
Thanks.
ขอบคุณขอบใจ มันแผนเขาดูแบบมันดูผิดกฎหมายไม่รู้ บางทีเราอาจจะแบบการที่เราไปช่วยใครสักคนบางคนหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ดีก็ได้มั้ง ป่ะงั้นเราก็กลับไปก่อน ผมว่ามาดู part นี้มาดูเร็วๆเนี่ยมันดูเร็วนะ ผมรู้สึกมันผ่านไปแป๊บเดียวเองอะแต่จริงๆอาจจะนานก็ได้นะไม่รู้เหมือนกัน โอเค ดูสิว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไหมฟิวตูมโอเค มีเรื่องอะไรต่อจากนี้ไหมบ้านพักไวส์ตอนเย็นตอนดึกวันอังคารอะไรกด E workday อะไรต่อเนี่ยมันจบแล้วไม่ใช่เหรอ
Meredith, it's me.
ไม่เด็ดฉันเองนะ
Oh, hi, Steve.
อ้าวว่าไงสตีฟ
I'm sorry.
โทษที
Didn't get the chance to look at the contracts yet.
ฉันไม่ ได้มีโอกาสดูสัญญาเลยอ่ะ
Oh, you didn't?
อ๋อเธอไม่ได้ดูสัญญาเหรอเนี่ย
I'm just
ฉัน แค่ยุ่งอยู่อ่ะ
very busy. Sorry.
ขอโทษทีนะโอ้ไม่เป็นไร ฉันต้องไปก่อนนะ ต้องไปดูเรื่องทนายเลยอีก เอาแค่นี้เลยเหรอ เสียเวลาชะมัดเลย บอกกันแค่นี้นะ ดูสัญญาของสตีฟ อยู่บ้านดูทีวี ผมว่าถ้าเกิดเราเลือกของพวกทางแบบทางเมืองอะไรมากไปเราอาจจะได้กลับไปที่นั่นก็ได้ แต่เราก็อาจจะอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่บ้านดูทีวี อยู่บ้านดูหนังสือ ผมว่าไอ้ช้อยพวกนี้น่าจะมีผลอะไรต่ออนาคตแน่ๆเลย ผมว่างั้นไม่รู้สิ อ่ะ ดูทีวีเหมือนเดิมก็ได้
Previously on Bon Appetit.
ตอนก่อนอันนี้เนี่ย บอลได้ไปติด
So, Henri, good luck running the restaurant while we're on vacation.
ฝากดูร้านด้วยตอนเราไปเที่ยวอยู่เนี่ย
I already have a plan for everything.
ไม่ต้องห่วงบอส ผมมีแผนทุกอย่างแล้ว
Well, as long as Jean-Paul is not a part of it.
ต่อไปจอห์นพอลไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนอะเอา
Did someone call my name?
<laughs> มีใครเรียกชื่อฉันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย ดูรายการอะไรของเขาอะแม่ เอ้ยฝนตกอีกแล้วเหรอ วันที่10กันยายนวันพุธ อะไรอะ
Good morning, Miss Weiss.
เอิญสวัสดีคุณไวส์ Good Morgan Mr. Morning <laughs> เฉยเลย
Good morning, Mr. Morgan.
เอิญสวัสดีคุณมอร์แกน
I need to inform you that your colleague Frank Coleman has been suspended.
เหมือนแฟรงค์เป็นผู้ต้องสงสัยอะไรเงี้ย
Frank?
แฟรงค์
Suspended?
เป็นผู้ต้องสงสัยเหรอถูกไล่
Why?
The only thing you need to know right now is that I will be filling his spot for the time being.
ยังไงเนี่ย สิ่งที่คุณต้องรู้คือ คุณต้องทำหน้าที่แทนเขาก่อนในตอนนี้เนาะโอเคท่านขอโชคดีแล้วแฟรงค์ไปไหน แล้วพวกเอกสารอยู่กับคุณแล้วเหรอเนี่ยอะไร เราไม่ถามยุ่งยากดีกว่า
Okay, sir.
โอเคค่ะท่าน
Have a nice day.
ขอให้โชคดีนะจ๊ะ โอเคเหมือนที่ฝนจะตกเนาะโอ้โห ก็เยอะนะจำนวนประมาณเดิมไหมเพราะใกล้ๆเคียงกับอาจจะน้อยกว่าก็ได้แต่มันดูมันเยอะตรงนี้ไงตรงเมือง โอเค ไปส่งที่ฟาร์มไหมเนาะมีที่ฟาร์มมีที่แถวๆบ้านเราแถวในเมืองแล้วก็ที่ร้านโมเดลเนอร์เหมือนเดิม โอเคไหนดูมั้ยวันนี้อะไรเนี่ยอ๋อแคมป์ไฟเราต้องไปแคมป์ไฟกับมิกกี้ก็จูนเนาะที่แคมป์ตรงนั้น โอเควันนี้ แต่ว่านะวันพฤหัสศุกร์โอเคยังไม่มีแผนเท่าไหร่ โอเคงั้นตอนนี้เป็นว่าจบ part ไว้เท่านี้ดีกว่า เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่ในตอนหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับเกม Lake แต่ตอนนี้ผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ